แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ต้องรอแล้วตอนนี้นะครับ
ผันปรือคะ
มาดามแป้ง
โอ้ยตื่นเต้น
นวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ในสายกับเราแล้วต้อนรับเข้าสู่พิราบคาบข่าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะในหัวปาล์มกับสาวนุ้ยใช่ไหมคะสองพิธีกรคนใต้คนดังนะคะค่ะสวัสดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่แป้งนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอย่างอื่นเลยครับพี่แป้งครับฟีฟ่าเนี่ยได้ยกระดับให้คิงคัพของเราในครั้งที่50เนี่ย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นระดับ A-Match เลยนะครับทีนี้เรา
เออ
ใช่ค่ะ
เนี่ยต้องมีมาตรฐานของฟีฟ่ายังไงบ้างในการจัดการแข่งขันครับ
ค่ะคือการยกระดับเป็นการแข่งขันระดับ A-Match เนี่ยถือว่าเป็นรายการใหญ่มากนะคะดังนั้นเนี่ยสมาคมเนี่ยก็คือสนามแข่งขันเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงตามมาตรฐานนานาชาติ
อืม
คือที่เรียกกันว่า A class นะคะ
ค่ะ
แล้วก็การที่ได้เป็นสนาม A class เนี่ยก็คือจะเป็นการจัดเกมการแข่งขันระดับ AFC คือในเอเชียได้ ส่วนสนามซ้อม3สนามเนี่ยเราก็ได้มาตรฐานนานาชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสนามม.สงขลานครินทร์
ค่ะ
สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้แล้วก็สนามม.เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิไลนะคะ ส่วนสนามแข่งขันสนามติณสูลานนท์เนี่ยความจุ
ครับ
25,000 คนใหญ่ที่สุดในอันดับ3ของประเทศนะคะ
อืม
รองจากสนามราชมังคลาซึ่งจุ 47,000 คนแล้วก็สนามบุรีรัมย์นะคะช้างอารีนาจุ 3.2 หมื่นคน 32,000 คนนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องโรงแรมนะคะก็เป็นโรงแรม 4-5 ดาวนะคะซึ่งเรามีถึง3แห่งในบริเวณนั้นสำหรับ4ชาตินะคะ
อืม
รวมทั้งกรรมการด้วยนะคะก็เลยถือว่าเป็นการยกระดับนะคะ King Cup ครั้งนี้ถือว่ายกระดับเป็น A-Match ซึ่งก็น่าภาคภูมิใจค่ะ
ค่ะ พี่แป้งคะในส่วนของการยกระดับ King Cup 50 เป็น A-Match ในครั้งนี้ค่ะ จะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะแน่นอนนะคะการแข่งขันฟุตบอลถึงแม้จะเป็นอุ่นเครื่องนะคะแต่พอได้ถูกบรรจุลงเป็น A-Match แล้วก็จะมีผลต่อคะแนนการนับคะแนน FIFA Ranking ด้วยนะคะโดยที่จะนับทุกเกมนะคะดังนั้นก็จึงสำคัญที่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าจะต้องการให้ ranking สูงขึ้นก็จะต้องเล่นให้ชนะ ทั้งสองเกมนะคะซึ่ง
ค่ะ
แน่นอนเกมแรกก็เจอกับฟิลิปปินส์วันที่ 11 นะคะก็
ค่ะ
ถึงแม้ฟิลิปปินส์จะ ranking ต่ำกว่าเราแต่ว่าณปัจจุบันนี้แป้งก็เชื่อว่าทุกทีมเนี่ยแม้ว่า ranking จะต่างกันแต่ก็
อืม
ครับ
พอมันเป็นศักดิ์ศรีนะคะของทีมชาตินะคะทุกทีมเจอกันก็ใส่กันเต็มที่นะคะก็หวังว่าเราจะชนะนะคะผ่านฟิลิปปินส์ในวันที่
ใช่
11 ตอน 2 ทุ่มนะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะก็ฟีฟ่าเองก็ขอให้การอุ่นเครื่องเนี่ยเป็น A-Match ตลอดนะคะสมาคมเราขอฟีฟ่านะคะเนื่องจากว่าเราต้องการจะ ดึง ranking ของเราให้ขึ้นมาตอนช่วงที่ตั้งแต่แป้งมารับ ตำแหน่งนายกสมาคม ranking ของเราก็ขึ้นมาจาก 114 มาเป็นลำดับที่ 100 นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะที่สำคัญมากๆก็คือเรามีการนำเทคโนโลยี VAR มาใช้เป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการแข่งขันคิงคัพ
อืม
คิงคัพก่อตั้งมา 56 ปีนะเป็นถ้วยเก่าแก่ที่สุดอันดับ 2 ของเอเชียนะคะ
อืม
รองจากถ้วยเมเดกาคัพที่มาเลเซียนะคะส่วนผู้ตัดสินที่มาจากต่างประเทศก็เป็นผู้ตัดสินระดับ FIFA license เท่านั้นนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะเราได้ผู้ตัดสินมาจาก3ชาติด้วยกันคือสิงคโปร์เวียดนามและก็มาเลเซียค่ะ
ครับทีนี้ความพร้อมของทีมชาติไทยครับพี่แป้งรอบนี้เราตั้งเจชนาธิปนี่น้องบ่าวของเราเป็น่กัปตันทีมนะครับทั้งความสามารถเรื่องดวงคนนี้ต้องให้เลยนะครับซึ่งเคยพาทีมเนี่ยชนะแชมป์ซูซูกิคัพ
อืมค่ะ ใช
2021 มาแล้วครั้งนี้เรามั่นใจว่าจะคว้าแชมป์ได้อีกใช่ไหมครับ
คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้คนใต้ฟังนะคะคือเจเนี่
ค่ะ
ครับ
ยเขามาเริ่มเป็นกัปตันทีมครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นกัปตันในดวงใจของแป้งเนี่ยตอนที่แป้ง รับเป็นผู้จัดการทีมชาตินะคะ
ค่ะ
ในการแข่งขันชุดซูซูกิปี 2021 แล้วนะคะก็
ครับ
ทำให้สนิทสนมกับน้องชุดนั้นเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นการแข่งขัน Bubble and Seal นะคะที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็
อ่า
ทีมชาติไทยก็ได้แชมป์อาเซียนนะคะก็ดวงดูแซวเจชอบดูดวงบอกว่าดวงเธอนี่เป็นดวงอะไรนะคุมกำลัง่
ใช
ได้
คนนะคะ
ค่ะ
ก็เจก็ได้คุยกับแป้งนะคะบอกโอ้โหพี่ลงใต้คนใต้แบบว่ามาต้อนรับคนเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มั่นใจนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีน้องใหม่นะน้องใหม่เลยที่ไม่เคยติดทีมชาตินะคะ
อืม
คือน้องอภิสิทธิ์โสรดานะคะซึ่งเป็นแบ็กซ้ายมาจากทีมราชบุรีนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็23คนในชุดนี้นะคะมีเพียงเจคนเดียวที่เคยได้แชมป์คิงคัพนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็
โอ
อื้ม
นเกร็ดที่ต้องลุ้นแล้วก็มาแข่งที่สงขลาเนี่ยนะคะเราก็จะต้องช่วยกันนะคะสวดมนต์ภาวนานะคะให้ล้างอาถรรพ์ให้ได้เพื่อให้ไทยเนี่ยลุ้นการคว้าแชมป์นอกกรุงเทพเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สงขลาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดภาคใต้ที่2ต่อจากภูเก็ตที่เคยมีการจัดคิงคัพนะคะ
อืม
ก็ต้องฝากด้วยนะคะว่าให้ไทยเราเนี่ยลุ้นกลับมาคว้าแชมป์รอบ7ปีนะคะต่อจากปี 2017 ที่เราได้แชมป์นะคะแล้วก็เป็นการลุ้นแชมป์ที่สมัยที่ 16 ของทัวร์นาเมนต์คิงคัพนี้เช่นกันนะคะ
อืมค่ะพี่แป้งพูดซะรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยทีเดียว <laughs> อย่างที่พี่แป้งบอกค่ะว่าเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นแมตช์แรกที่เขาได้ลงพื้นที่มาภาคใต้ของเราในส่วนนี้ค่ะพี่แป้งมีความกังวลบ้างไหมคะในส่วนของสนามอาจจะไม่คุ้นชินเหมือนสนามใหญ่ๆในกรุงเทพแล้วก็บวกกับทางใต้ของเราเนี่ยค่ะมีฝนตกหนัก
อืม อืม ฝนตกด้วย
ในส่วนนี้เนี่ยเรามีความกังวลอะไรบ้างไหมคะ
คือก็ไม่นะคะจริงๆต้องบอกว่า นักกีฬาเกือบทุกประเภทเนี่ยผู้เล่นคนที่12เนี่ย
ค่ะ
คือคนเชียร์เนี่ยเป็นกำลังใจมหาศาลนะคะที่จะทำให้ถึงแม้แน่นอนการแข่งขันในสนามขึ้นแต่เกี่ยวกับ performance แต่เสียงเชียร์นะคะทุกอย่างเนี่ยก็มีผลต่อทีมชาติเหมือนกันนะคะแล้วก็การลงใต้นี่
อืม ค่ะ
เรามีการเปิดให้ดูนะคะเปิดให้ดูตอนซ้อมนะคะในวันที่ 7 กับวันที่ 8 นะคะซึ่งก็มี
ใช่
คนสงขลามาให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะส่วนอาหารการกินก็ต้องบอกว่าอาหารใต้เองแป้งว่าน้องๆก็ชอบอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าหลายคนก็ทานอาหารรสจัดนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ น้องแป้งก็เช็คน้องที่มาจากต่างประเทศ4คนนะคะคือเอเลียสซึ่งเป็นคนใต้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มิเกลสันบินจากเมืองนอกสุพนัทเหมือนตามมาจากเบลเยียมแล้วก็
ค่ะ
เอกนิษฐ์ปัญญามาจากญี่ปุ่นก็ทุกคนก็ดีใจไม่มีปัญหาอะไรนะคะบอกว่าได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝา
อืม อบอุ่นใช่ไหมคะ
อุ่นอบอุ่นมากค่ะอาหารโรงแรมที่พักทุกอย่างโอเคมากๆค่ะ
ค่ะ อา
แสดงว่าได้ชิมอาหารใต้กันแล้ว
แน่นอน
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ พี่แป้งครับทีนี้อย่างที่พี่แป้งบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเจอกับฟิลิปปินส์เป็นแมตช์แรกของเรานะครับทีนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยลำดับตามหลังเราอยู่นะครับทีนี้เราได้มีการกำชับน้องๆในทีมยังไงบ้างครับเพื่อแบบว่าไม่ให้ประมาทเออ
ค่ะ ไม่ต้องประมาทอืม
คือประมาทไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์จะ ranking เบอร์148ของโลกนะคะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เราก็ประมาทไม่ได้เนื่องจากฟิลิปปินส์เนี่ยคราวนี้เขามีทีเด็ดทีขาดคือเอาเป็นลูกครึ่งเกือบทั้งทีมนะคะมีเอานักเตะที่เล่นที่เยอรมันมาเล่นด้วยนะคะส่วนเราลูกครึ่งเล่นไทยลีกเนี่ย
อืม
นักเตะลูกครึ่งเราเล่นไทยลีก5คนนะคะยังไงก็ตามก็สู้แลกเลือดนะคะเพื่อที่จะเข้าไปสู่ final ได้เพราะทราบว่ารอบ final นี่ เหลือบัตรแค่800ใบแล้วนะคะ
อืม ค่ะพี่แป้งค่ะตอนนี้เนี่ยในแฟนข่าวของเราเนี่ยก็เริ่มทยอยเชียร์กันเข้ามาบอกว่าเอาชาวสงขลาพร้อมมากทีนี้ต้องบอกว่าแฟนบอลใต้ของเราเนี่ยคาดหวังกับรายการ
เออ
King Cup เนี่ยรอบนี้เป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าเป็นรายการใหญ่ในรอบหลายๆปีแฟนบอลใต้ของเรามีคำถามเข้ามาว่าจะได้เห็นนักเตะจากใต้อย่างสุภชัยเอเลียสลงเล่นตัวจริงต่อหน้าแฟนบอลบ้างไหมคะ
โอ้อันนี้แป้งต้องบอกว่า
ครับ
<coughs> แป้งต้องบอกว่าต้องตอนนี้โค้ชเนี่ยกำลังดูแท็กติกอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
การจัดตัว 11 ตัวเนี่ยยังจัดไม่เสร็จเท่าที่คุยกับโค้ชนะคะก็จริงๆก็เชื่อว่าทั้งสองคนเป็นคนมีฝีไม้ลายมือถือว่าชั้นนำนะคะก็หวังว่าจะน้องจะได้เล่น
อ่า
11 ตัวตัวจริงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอการสรุปกับโค้ชอิชิอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ
อืมค่ะ
นะครับทีนี้
<laughs> ก็คนอย่างทราบว่าอย่างอาร์มเนี่ยครอบครัวมาดูทั้งบ้านนะหมายความ
อ่า
ใช
นี
ว่าครอบครัวที่ปัต่ตานีมาดูทั้งบ้านและอาร์มก็เพิ่งมีลูกเล็กด้วยนะ
่
โอ
คะก็อยากให้
ถูกต้องค่ะ
้
ต้องได้เลยนะเนี่ย
เนาะก็ แสดงว่าได้แรงเชียร์แรงใจแบบเต็มแน่
ส่วนเอเลียส เอเลียสที่เป็นน้องรักใช่เอเลียสที่น้องรักแป้งมากเลยเนื่องจากว่าเคยเล่นที่สงขลาแล้ว
ค่ะ
ๆ
ก็ตอน
ค่ะ
อืม
นั้นแป้งเป็นประธานท่าเรือก็ชวนย้ายมาอยู่ที่ทีมท่าเรือในปี 2017 นะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจเด็ดใจขาดนะคะตอนนี้ฟังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะให้เอเลียสตอรอ
อืม เออก็ต้องรอติดตามกันว่าจะได้ลงแข่งหรือเปล่า
ครับ ใช่ทีนี้ได้กำลังแรงเชียร์แรงใจเต็มที่แน่ๆนะพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แป้งครับสุดท้ายนี่อยากให้ฝากถึงแฟนบอลที่ดูอยู่ทั่วประเทศเลยครับว่ามาดูบอลแมตช์นี้กัน
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ก็ <coughs> อยากจะฝากกราบถึงแฟนบอลที่รักนะคะทั้งภาคใต้แล้วก็แฟนบอลทั่วประเทศนะคะที่ท่านอยากมาดูนะคะก็ต้องเรียนนะคะว่า ขณะนี้นะคะตั๋วเกมแรกนะคะนับเมื่อคืนนะคะวันที่11เนี่ย
ครับ
เราขายไปแล้วเหลือประมาณแค่ 5,000 ใบ
อืม
ส่วนนัดชิงเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่ถึง800ใบแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โอ
เนี่ยก็เชื่อว่าคนน่าจะมาซื้อออนไซต์ก็อีกเยอะนะคะแล้วก็
้
ใช่
ถึงแม้จะเดินทางลำบากนะคะการขายตั๋วได้ขนาดนี้แป้งก็ถือว่า
พอใจแล้วใช่ไหมคะ
สมาคม happy นะคะ
ครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดก็คง happy นะคะแล้วก็ ถ้าบางท่านติดขัดจริงๆนะคะก็ยังมีถ่ายทอดสดนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะทุกคู่นะคะช่อง32นะคะ
ใช่
ครับ
ยังไงก็ตามนะคะก็อยากจะฝากบอกคนใต้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าคนในสงขลาแล้วก็จังหวัดติดๆกันเนี่ยยังไงก็เดินทางมาดูกันเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคนใต้น่ารักจัง
ค่ะ ใช่
นี
หู้
โอ้
่
นี่ตอนเรียกว่าแย่มาดามแป้งเนี่ยเล่งตาย
แรงตายสักนิด
ซัด ชิงเล่งก้นเราจะแล้ว
ชิงแหลงใต้ซะก่อนแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแหละก็ยังอยากให้แหลงอยู่อยากจะให้ไหนๆก็มาบ้านเราเลยเนาะหัวเมืองใต้แล้วอยากจะให้เชิญชวนแฟนบอลเนี่ยมาดูบอลเป็นภาษาใต้เดี๋ยวผมให้สั้นๆดีกว่าเนาะ
ค่ะ อ่าเชิญเชิญ
มาแล่คิงครับกันค่ะนะครับ
มาแหละคิงครับกันตา
มาแล่คิงครับกันตา3 2 1ไปครับ
มาแหละกินครับกันป้า
อ่าแสดงว่าพี่แป้งจะมา
เออ
คนตายน่ารักจังคู่
อยู่ เออได้เลยค่ะพี่แป้งค่ะ
เดี๋ยวมาดามแป้งจะไปถึงนะคะสงขลาวันที่11แล้วนะคะ
โอ้ได้เลยถ้ามี
ค่ะ
ค่ะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะคะ
โอกาสเดี๋ยวจะได้เจอกันที่งาน ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณในหัวปาล์มกับ
น้อง
น้องนุ้ย
น้องสาว
สาวนุ้ย
มากๆ
นุ้ย
ค่ะ
เลยนะคะน้องสาวนุ้ยนะคะแล้วเจอกันนะคะวันที่11กับวันที่14นะคะค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ